สวัสดีครับวันนี้นะครับร้าน BB gun phuket นะครับ มาสาธิตนะครับการใช้งานปืน glock อัดแก๊สนะครับวันนี้เป็น glock สิบแปด ซี นะครับงานจากไต้หวันนะครับ Full Marking นะครับตัวนี้เปิดฝากล่องออกมานะครับจะเจอคู่มือการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานอยู่ภายในนะครับแต่จะเป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะครับ จะมา บอกเป็นภาษาไทยให้ฟังเลยนะครับเปิดมาก็จะเจอผ้านะครับ คลุมไว้หนึ่งผืนนะครับจะมีตัวปืนนะครับ นะครับในกล่องจะมีตัวปืนนะครับแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีตูดแม็กนะครับแถมมาให้หนึ่งอันนะครับเป็นตูดแม็กยาวนะครับเผื่อใครมือใหญ่หรือต้องการ จับถนัดนะครับก็ขั้นแรกนะครับวิธีการใช้งานให้กดปุ่มปลดแม็กนะครับนำแม็กออกมานะครับ แม็กก็จะไหลออกมานะครับ ทีนี้นะครับให้กดนะครับตัวดันสปริงดันลูกตรงนี้นะครับที่ท้ายนะครับ กดนะครับแล้วก็เปิดฝานะครับเปิดฝาท้าย ปืนใหม่ๆนี่จะฝืนนิดนึงนะครับ นี้นะครับพอเปิดฝาแล้วนะครับจะเจอวาล์วเติมทองเหลืองนะครับ เอาแก๊สมาเติมนะครับเวลาจับแม็กนะครับต้องจับ คว่ำแม็กลงเท่านั้นนะครับอย่า อัดท่าอื่นนะครับให้คว่ำลงเท่านั้นนะครับ แล้วก็เอากระป๋องแก๊สนะครับ ใส่ให้ตรงนะครับกับช่องเติมนะครับ เป็นช่องเติมไหมครับ ใส่ให้ตรงนะครับวางกระป๋องให้ตรงนะครับตั้งฉากกับพื้นนะครับ กดประมาณสิบวิครับ ไม่เกินสิบวินะครับประมาณนั้นแก๊สก็จะเต็มนะครับ ฟังจากเสียงก็ได้ครับแล้วก็ดันเข้า แต่แก๊สยังไม่เต็มจะมีเสียงแก๊สจากกระป๋องวิ่งเข้าแมกกาซีนนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาดู การบรรจุกระสุนนะครับ เราก็เทกระสุนมาตัวนี้แนะนำเป็นกระสุนเซรามิกนะครับ ให้ดึงสปริงดันลูกนะครับแล้วเติมจากด้านล่างนะครับ ถ้าเราเติมจากด้านบนเนี่ยอาจจะทำให้ช่อง ปากแม็กนะครับ สึกหรอนะครับจนไม่จับลูกนะครับนานๆเข้านะครับ การใส่แล้วก็ให้ใส่เป็นฟันปลานะครับสลับเป็นฟันปลา หรือจะไม่สลับก็ได้ครับแล้วแต่นี่นะครับการใส่ให้ถูกต้องนะครับสมควรเป็นฟันปลานะครับมันจะบรรจุได้เยอะนะครับ ทีนี้นะครับ นำแมกกาซีนใส่กับตัวปืนนะครับใส่แน่นนะครับ ดึง สไลด์หนึ่งครั้งนะครับแล้วปล่อย นะครับ แล้วก็ยิงได้เลยนะครับ สามนัดนะครับผมสาธิตสามนัดนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นโหมด auto นะครับก็ดัน ตัวปรับโหมดนะครับลงมาด้านล่างนะครับ ก็กด auto ได้เลยดูนะครับ พอลูกหมดนะครับสไลด์จะค้างนะครับเช่นเดียวกับปืนจริงนะครับสไลด์ค้างทีนี้นะครับ ก็ถอดแมกกาซีนนะครับ ถ้ามีแมกกาซีนสำรองก็สามารถใส่เข้าไปนะครับแล้วกดตัว ค้างสไลด์ได้เลยนะครับกดตัวค้างสไลด์ทิ้งแล้วก็ทำการยิงต่อได้เลยนะครับแต่นะครับถ้าต้องการจะเก็บปืนนะครับไม่ต้องการจะยิงต่อนะครับให้ถอดแมกกาซีนและลั่นไกทิ้งทุกครั้งนะครับเพื่อกันสปริง hammer นะครับสปริงเหมือนสปริงนกสับครับตัวนั้นอาจจะล้านะครับถ้าเราไม่ลั่นทิ้งนะครับ เราก็ลั่นทิ้งไว้นะครับ ไกนะครับต้องพักไว้กับโกงไกหลังนะครับถึงจะเป็นการเก็บที่ถูกต้องนะครับถ้าเกิดว่าครั้งนี้ ไกอยู่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวสปริงจะล้านะครับให้ลั่นทิ้งแป๊กหนึ่งครั้งนะครับ เก็บปืนนะครับ แต่วิธีการเก็บนะครับจะพกพาไปสนามไปเล่นก็แนะนำให้ถอดแมกกาซีนนะครับ ไม่แนะนำให้ใส่แมกกาซีนแล้วพกพานะครับ โอเคครับวันนี้ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ